งิ้วศิลปะวัฒนธรรมที่อายุยาวนานไม่ต่ำกว่าพันปี เป็นตัวแทนสะท้อนเรื่องราวสังคมและวัฒนธรรมจีนได้เป็นอย่างดี ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ การแสดงงิ้วเริ่มเข้ามาในไทยช่วงยุคต้นรัตนโกสินทร์ พร้อมกับชาวจีนอพยพ และเฟื่องฟูมากในรัชกาลที่ 5-6 มีลิเกที่ไหนย่อมมีงิ้วที่นั่น แต่ปัจจุบันการแสดงงิ้วหาชมยากขึ้นด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งฐานคนดูลดลง การใช้ภาษาจีน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาษาแต้จิ๋ว จึงอาจทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่เข้าใจได้ยาก แต่ถึงจะเผชิญกับความท้าทายตามกาลเวลาที่ผันแปร แต่แมวและคณะก็พยายามปรับตัวตลอดเวลา เพื่อดำรงการมีอยู่ของงิ้วต่อไป ด้วยทั้งพลังของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่
ก็ยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็มีครูมาสอน เราครูฝึกสอนร้องเพลง การแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนเด็กๆก็ยากเหมือนกัน แต่ก็ลำบากด้วยนะคะ ต้องมีครูคนหนึ่ง4 โมงเย็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาฝึกซ้อม การร้องเพลง การท่าทาง ซึ่งถ้าไม่เป็นก็มีอาจารย์น่ะจะคอยสั่งสอน ถ้าไม่ถูกก็โดนตีเหมือนกันค่ะ ถ้าอาเจกอาซิมอะไรนี่ก็เสียไปหมดแล้ว ดังนั้นคณะงิ้วต้องมีการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้น อย่างกับจอเราก็เปลี่ยนเป็นจอ LED ที่มันมีภาพเคลื่อนที่ได้อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะมีคนดู ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ค่อยมีคนดูแล้วค่ะ เราต้องมีการแสดงโชว์ชุดพิเศษอะไรหลาย ๆ อย่าง เอามาผสมผสานกันค่ะ